สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ถ้าไม่แก้จะเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ชมครับ จากผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น สรุปเป็นภาษาชาวบ้านที่ฟังแล้วเข้าใจได้ทันทีโดยไม่ต้องแปลต่อว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ห้ามแก้เป็นอันขาดไม่ว่าจะแก้เป็นรายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับ เหตุผลเป็นอย่างไรก็รู้ๆกันอยู่ไม่ต้องสาธยายให้มากความ ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองเก้าหนึ่ง ตามที่ได้แถลงเป็นนโยบายหลักต่อรัฐสภา และรัฐสภาได้ดำเนินการตามขั้นตอนของมาตรา สองเก้าหนึ่ง ทุกประการ จนจบวาระสองและรอการพิจารณาในวาระสาม จะตัดสินใจอย่างไร ระหว่างการก้มหน้าก้มตาปฏิบัติตามคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญคือแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา หรือส่งให้ประชาชนออกเสียงประชามติ กับการเดินหน้าเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อลงมติวาระสาม ต่อจากนั้นก็นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยต่อไป แต่สำหรับผมและผู้รักประชาธิปไตยอีกเป็นจำนวนมาก มีความเห็นว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฉบับนี้ จำเป็นต้องแก้ไข ไม่แก้ไม่ได้ และต้องแก้ทั้งฉบับเท่านั้น ทั้งนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ถ้าไม่แก้ คณะรัฐมนตรีและรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน จะตกเป็นลูกไก่ในกำมือของระบบศาล องค์กรอิสระและสวสรรหาไปตลอด ทำให้ประเทศอ่อนแอประชาชนอ่อนแอและประชาธิปไตยอ่อนแอ สอง ถ้าไม่แก้จะทำให้ระบบศาลและฝ่ายตุลาการพังทลายไปในที่สุดเพราะใหญ่โตและแตกแขนงออกไปมากอย่างผิดธรรมชาติ ซึ่งนอกจากจะทำให้ระบบศาลของไทย มีสภาพหัวโตขาลีบแล้ว ยังก่อให้เกิดปัญหาความล่าช้าในกระบวนการยุติธรรม ที่เรียกว่าคดีล้นศาลอีกด้วย และเมื่อมีจำนวนคดีมากมายเกินกว่าที่จะสามารถดำเนินการได้จึงต้องปล่อยให้เป็นเลยตามเลย และหยิบเอาเฉพาะคดีที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชน หรือคดีที่ถูกกำหนดให้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่มีเป้าหมายแฝงเร้นบางอย่างขึ้นมาพิจารณา สาม ถ้าไม่แก้มาตรา สามศูนย์เก้า ก็ยังอยู่ ซึ่งหมายความว่าระบบสองมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม หรือการเลือกปฏิบัติต่อบุคคลในลักษณะตามอำเภอใจและเลือกข้างอย่างมีอคติ ก็ยังจะคงมีอยู่ต่อไป ซึ่งจะกลายเป็นว่าฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิด อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิดไปตลอด ถือเป็นการนิรโทษกรรมแก่การกระทำความผิดของคณะรัฐประหาร รวมทั้งผู้ที่ได้รับแต่งตั้งมอบหมาย ทั้งในอดีตปัจจุบัน และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง สี่ ถ้าไม่แก้ จะทำลายเสถียรภาพของบ้านเมือง สี่จุดหนึ่ง เสถียรภาพของรัฐบาลง่อนแง่นแน่นอน เพราะเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรไม่มีความหมาย ถูกเสียงข้างน้อยข่มขู่และคุกคามอยู่ตลอดเวลา โดยการให้ท้ายของอำนาจนอกระบบ ซึ่งมีอิทธิพลต่อระบบศาล องค์กรอิสระ และสวสรรหา สี่จุดสอง เสถียรภาพทางการเมืองสั่นคลอน เนื่องจากมีการเชื่อมโยงกันทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล ระหว่างฝ่ายเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร กับศาล องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ รวมทั้งเครือข่ายนอกระบบการเมือง ซึ่งทำงานกันอย่างเป็นระบบ โดยใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือ สี่จุดสาม เสถียรภาพของบ้านเมืองใกล้ล่ม เหตุเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติมาตลอด ถูกดึงไปใช้เป็นเครื่องมือของคนบางคนบางกลุ่ม ในการแสวงหาอำนาจทางการเมือง และทำลายศัตรูซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้าม โดยใช้รัฐธรรมนูญและระบบกฎหมาย รวมทั้งองค์กรอิสระและระบบศาลที่สร้างขึ้นโดยคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนบังเกิดเป็นระบบสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรม และก่อให้เกิดความแตกแยกอย่างไม่เคยมีมาก่อน ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ประชาชนทั้งประเทศถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายที่อ้างตัวว่าเป็นผู้จงรักภักดี กับฝ่ายที่ถูกกล่าวหา หรือถูกผลักไสให้เป็นผู้ไม่จงรักภักดี ระบบกฎหมาย องค์กรอิสระ และระบบศาลดังกล่าว แทนที่จะใช้ในการผดุงความยุติธรรม ซึ่งเป็นเครื่องมือเยียวยาที่ดีที่สุดในการสมานความแตกแยก แต่กลับทำให้คนไทยแตกแยกกันมากขึ้นทุกที เข้าตำรายุติธรรมไม่มี สามัคคีไม่เกิด สี่จุดสี่ ทำให้ระบบการเมืองและกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยล้าหลัง และขาดความน่าเชื่อถือมากที่สุด ในบรรดาประเทศที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในภายในระยะเวลาอีกไม่ถึง สาม ปีข้างหน้านี้ สี่จุดห้า ทำให้ปัญหาสำคัญของชาติ สาม ประการ อันได้แก่การคอร์รัปชัน ยาเสพติด และความยากจน ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เหตุเพราะการเมืองไร้เสถียรภาพ และไม่เป็นประชาธิปไตย รวมทั้งกระบวนการยุติธรรมเป็นสองมาตรฐาน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าถ้าไม่แก้จะเกิดอะไรขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ